คือผมมักจะพูดเสมอคำพูดแม่งคือเรื่องเพ้อฝันนะครับมันเป็นลมปากสิ่งที่วัดผลกันชัดเจนคือผลประกอบการคือตัวเลข ก่อนที่ผมจะไป6ขั้นตอนนี้ผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันมีอยู่2แบบแบบแรกนะครับคือสิ่งที่ผมเรียกว่า VI VI คืออะไร VI คือการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือเน้นมูลค่าของบริษัทซึ่งนิยามของ VI เนี่ยก็คือนักลงทุนแบบ value investor นะครับนักลงทุนแบบ VI เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับอะไรความสำคัญกับมูลค่าบริษัทเป็นหลักถ้าบริษัทไม่มีมูลค่ามันไม่มีค่าแต่วันนี้สมมติว่าคุณลงทุนในร้านกาแฟเป็นจำนวนเงิน1ล้านบาทคุณคิดว่าร้านกาแฟร้านนี้มูลค่าเท่าไหร่2ล้าน10ล้านเยี่ยมครับคุณดูยังไงได้10ล้านมันตอบไม่ได้เลยครับว่าร้านกาแฟร้านนี้มูลค่าเท่าไหร่ตรงไหนรู้ไหมครับวันนี้หลายคนชอบคิดว่าเวลาคุณลงทุนเงินไป1ล้าน มูลค่าของร้านกาแฟร้านนี้เท่ากับ1ล้านถามว่าจริงไหม ถ้าร้านกาแฟร้านนี้แม่งไม่ทำกำไรให้คุณเลยร้านกาแฟร้านนี้มีมูลค่าไหมครับไม่มีให้คุณนึกง่ายๆครับวันนี้คุณทำการตลาดอะไรไปก็แล้วแต่ถ้าคุณขายไม่ได้แม่งไม่มีมูลค่าไม่ใช่คุณจ่ายตังค์เท่าไหร่มันจะมีมูลค่าเท่านั้นนะแต่มูลค่าวัดกันที่ผลตอบแทนคืนกลับมาเพราะฉะนั้นนักลงทุนแบบ value investor เนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของมูลค่าบริษัทเป็นหลักก่อนบริษัทนี้มันสร้างผลตอบแทนไหมมันมีกำไรหรือเปล่ามันจะคืนทุนภายในกี่ปีนึกออกไหมครับไม่ใช่ว่าลงไปเพราะว่าแม่งมีคนมาขายฝันว่าบริษัทนี้จะเติบโตเป็นพันเท่าเป็นหมื่นเท่าไม่ใช่นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ลงทุนเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่ชอบคิดแบบนี้ครับผู้บริหารเดินมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยบริษัทผมนะลงทุนในนู่นนี่นั่นนะแล้วมันจะโตอีกหมื่นเท่าพันเท่านะสิ่งที่เกิดขึ้นพอเราไปซื้อเกิดอะไรขึ้นราคาหุ้นแม่งร่วงคือมันไม่เกี่ยวกับคำพูดนะครับคือผมมักจะพูดเสมอคำพูดแม่งคือเรื่องเพ้อฝันนะครับมันเป็นลมปากสิ่งที่วัดผลกันชัดเจนคือผลประกอบการคือตัวเลขใครเข้าใจสิ่งพูดครับขอดูมาหน่อยนี่คือการลงทุนแบบ VI นะครับเน้นมูลค่าของบริษัทเป็นหลักบริษัทนั้นมีมูลค่าไหมบริษัทนั้นเนี่ยมันสามารถเติบโตได้หรือเปล่าหลักการลงทุนที่2นะครับคือผมเรียกมันว่า TI คือนักลงทุนแบบนี้เขาจะเน้นเรื่องของค่าสถิติเป็นหลักตอนสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือรูปแบบกราฟราคาแบบนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างมันจะขึ้นหรือมันจะลงให้คุณนึกง่ายๆถ้าคุณนึกถึงภาพนี้ไม่ออกผมให้คุณเดินนะครับไปเจอ3แยก โอเคไหมแล้วผมให้คุณทายสมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา3แยกตรงนี้นะแล้วผมพนันกับคุณว่าคุณคิดว่าผู้ชายคนนี้จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาทำไมคุณถึงแทงขวาหรือแทงซ้ายครับเพราะมัน50 50ถูกปะแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นสมมุติว่าผมมีค่าสถิติมาว่าถ้าเป็นคนไทยนะครับเวลาเจอ3แยกเขาจะบอกว่าให้คนไทยจะเลี้ยวขวาประมาณ 70% โอเคไหมเลี้ยวซ้ายแค่ 30% เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเดินมาผมเจอ3แยกแล้วผมอยู่กับคุณนะครับแล้วผมเห็นคนไทยเดินมาปึ๊บเดินไปเจอ3แยกสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็เลยพนันกับคุณว่าโอเคคนไทยเดินมาคุณคิดว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคุณจะแทงอะไรครับซ้ายหรือขวาแทงขวา ถูกป่ะแทงขวาคำถามคือทำไมอ่ะพวกคุณไม่ตอบเป็นซ้ายเลยเห็นปะคุณจะแทงขวาถูกป่ะทำไมเพราะมันมีค่าสถิติบอกมันอาจจะไม่ได้ 100% นะแต่มันมีโอกาสมากกว่าเพราะฉะนั้นนักลงทุนแบบเทคนิคเนี่ยเขาจะใช้เน้นเรื่องของค่าสถิติเสมอแล้วเขาจะมีความเชื่อว่าราคาเนี่ยสะท้อนทุกอย่างไว้หมดแล้วเพราะวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าข้อมูลที่คุณได้มาคุณรู้มันทั้งหมดไหม
สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด Subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ